สวัสดีครับ พบกับผมโอมโอแซฟิล์มนะครับศูนย์บริการฟิล์มกรองแสงรถยนต์ วันนี้จะมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Camry Hybrid ติดตั้งฟิล์มกรองแสงเซรามิกฟ้าใสนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรีวิวใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ข้อดีคือกันความร้อนถึง 99%สายคนรักฟิล์มใส ผมแนะนำตัวนี้ครับ การันตีว่าจบ เดี๋ยวผมพาชมเดินรอบใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดเป็นฟิล์มเซรามิกฟ้าใสนะครับ แต่พอด้วยกระจกสีเขียวนะครับ กระจก Camry Hybrid ตัวนี้ กระจกออกเขียวๆนะครับ ก็เลยฟิล์มจะออกมาเป็นฟ้าๆเขียวๆหน่อยๆ แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นกระจกใสนะครับ ฟิล์มจะออกมาฟ้าได้ชัดเจนมาก ตัวนี้กันความร้อนถึง 99%นะครับผม ผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ ติดแล้วสวยมากสำหรับคนรักฟิล์มใสนะครับ ผมแนะนำตัวนี้การันตีไว้จบ นี่มีคิวนะครับ ติดฟ้าใสเหมือนกันเป็นนิสสัน Fairlady 350Z นะครับ เดี๋ยวดูคันนี้รีวิวต่อไปนะครับ คันนี้ข้อดีของฟิล์มใสนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นชัดเจนนะครับสำหรับคนรักฟิล์มใสตัวนี้จะดีในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะครับ ภายในจะค่อนข้างมีมิตินะครับ ในการมุมมองที่ชัดเจนกว่าฟิล์มดำนะครับผมรอบข้างนะครับจะใสมากนะครับ นี่คือข้อดีเลย เห็นไหมครับ ผมรีวิวรอบๆนะครับเอาใจคนรักฟิล์มใสนะครับ ตอนนี้ผมทำโปรโมชั่นถูกมากนะครับผมสำหรับคนชอบฟิล์มใสผมแนะนำตัวนี้การันตีว่าจบกันความร้อนได้จริง จอดตากแดดทั้งวันนะครับ อุณหภูมิในรถก็ยังไม่ร้อน และที่สำคัญขับโดนแดดนานๆ ที่มือที่เราขับรถอยู่ ไม่แสบแขนด้วยนะครับสำหรับคนชอบฟิล์มใสผมแนะนำตัวนี้จบทางเราจัดโปรโมชั่นรอบคันเพียง 5,500 บาทเท่านั้นนะครับรถไซส์ใหญ่เพิ่ม 1,000 บาทนะครับโอเคสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ OZ Film นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นี่คิวต่อไปนะครับ เป็น Fairlady 350Z ครับผม ขอบคุณครับ